ไม่รอ
Huh?
ไม่รอ <laughs> ไม่รอ
<laughs> Yeah.
อะ
นางสาวกุ๊ก
อะไรคะพี่เต้
นี่เธอกำลังจะพูดว่า mirror กระจกเงาใช่ไหม
เปล่าอะค่ะหนูจะบอกว่าเขาไม่หล่อเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเข้าใจ
หล่อเล่นค่ะอุ้ยนี่หนูก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ากระจกอ่านว่า mirror
ใช่ใช่ใช่
mirror
Oh, you mean this, right?
Yes.
Oh, this is called a mirror.
Mirror
Mirror.
Mirror.
Like oh, ra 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 ma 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 ma
รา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  รา
อ่า
อ๋อ
mirror ra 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 huh?
อ๋อ mirror
เข้าใจยัง
Mirror.
คือ
Yeah.
mirror
กระจกเงาอย่าไปสับสนอีกอย่างหนึ่งคือคำว่า window window นี่คือกระจกที่ทะลุกำแพงให้เราไปเห็นอีกฝั่งหนึ่ง
Yeah, mirror. Yeah.
อ๋อ
นะก็ส่วนมากจะใสแต่ถ้าเป็นกระจกอย่างนี้ที่มีลักษณะสะท้อนมาเนี่ยเขาเรียกว่า mirror
mirror อ๋อ โอเค ชาวต่างชาติมาลูกค้ามาค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่แผนกอันยิ่งใหญ่ของเราสักหน่อยแล้ว
ใช่ค่ะ Welcome to the pop department.
Oh, the pop department. Oh, so you sell pop music, right? Like, yeah, I like pop music actually.
มันผิดที่เธอแหละ
เอาเหรอ
Oh,
อ่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ะ
hi.
นี่คือแผนกprop ใช่ไหมครับผม
เพราะพอปค่ะ ใช่ใช่ใช่
เอาไหมฮะดูถ้าออกเสียง pop เนี่ยนะคะ เดี๋ยวฝรั่งเขาจะนึกถึงpop music Do you like pop music แล้วออกเสียง pop ไม่ใช่ปั๊บนะฮะ
อ๋อ
เราจะ pop corn pop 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 อะไรขึ้นมาใช่แต่นี่มันคือ
ค่ะ
prop นั่นเองครับ
อ๋อ
prop เนี่ยมันมาจากคำว่า
prop
property นะฮะ property จะแปลว่าพวกอสังหาก็ได้
Oh.
มันก็จะเกี่ยวกับพวกของมีค่าที่เป็นเราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เป็นสมบัติของเรา
นะครับ สมบัติของเราใช่ prop นั่นเองครับ
ใช่
เอาใหม่แล้ว prop ชัด
อ๋อ prop
prop prop
prop อะไร
ๆนี่ชวนเขาซื้อของซื้อของ
อ๋อโอเค Do you want to buy a watch?
ว้าย นี่
คะ
หันมาทางนี้ด่วนเลยนางสาวกุ๊ก
อะไรกันคะพี่เต้
คือ watch เนี่ยนะนอกจากแปลว่าการดูแล้วเนี่ยยังแปลว่านาฬิกา ข้อมือเข้าใจไหมไอ้ที่อยู่บนกำแพงเนี่ย
อ่า
เขาเรียกว่า
ฟังพี่ Would you like to buy a cock?
Oh.
โอ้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 
He's saying some things that he shouldn't say.
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องครับ โอ้โหตายแล้วตายแล้วไอ้
ครับครับ
watch เนี่ย ออกเสียงไม่ถูกนะนาฬิกาข้อมือหรือจ้องมอง
ต้อง วัดชึด้วยนะ
watch ใช่ watch ต้องนะ
Watch.
แต่ถ้า wash ก็คือซักหรือล้างใช่ไหมแต่ไอ้นาฬิกาบนผนังแบบนี้เนี่ย
cock
ไม่ใช่เขาออกเสียงว่า
อ้าว
นะ clock นะฮะให้เกียรติตัว
อ๋อ
L นิดนึงครับ
Oh,
clock
น้องๆสองคนนึงจะมีปัญหาเรื่อง
clock.
L กับ R นะก็ L กับ
ครับ
R so ไปฝึกเลยถ้า R ก็ r r r ถ้า L ก็ชาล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 านะก็คือออกเสียงว่า clock ครับ
clock
ค่ะ
เพราะถ้า cock เลยนะครับ cock เลยนะครับมันจะแปลว่า
อืม
ว่า
ไก่ตัวผู้ เออ
ก็ไม่ผิดสักทีเดียวนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย Would you like to buy a cock?
อุ้ยได้
นี่ไง
ชัดๆเลยเอ๊ะ
Oh.
อ๋อ cock แต่ดีนั้นเนี่ยดีอ๋ออันนี้เป็นsorry, this is a clock that has a cock on it.
Oh,
ใช่ใช่
โอเค
you want me to buy a clock
อ่า
อ๋อ
that has a cock on it?
ใช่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 
Ah, okay, all right.
ใช่
นี่เลย
Yeah, anyway.
ซื้อนะครับ
มีอะไรล่ะครับคุณ
เอออ๋อ
โทษนะครับ หาจิ้งจกกินเหรอครับ หาอะไรครับเนี่ย What are you looking for?
หาอะไร
I just want to know what time is it?
เขาถามว่า what time is it now คือ what time is it now คือตอนนี้กี่โมง
เออก็แปลกนะ เราขายนาฬิกาเยอะแยะ เวลาไม่ตรงกันสักเรือนเดียวเออ
เออใช่
กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้อะครับ
ไหนล่ะคะมาดูสิคะ
ว่า
บ่ายโมง 15
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยจำได้ถ้า half คือครึ่ง half of half of one
ฮะ
two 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 quarter half half
Quarter quarter half
เอ่อ
โอ๊ย
ฮะ
อ่ะโอ๊ยพี่เต้ให้เขาดูเองแล้วกันอะอะค่ะ
นี่ไอ้น้องครับ โอ้โห นี่ แค่นี้ก็ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้อ่ะ
นี่ บ่ายโมง15เนี่ยนะบ่ายโมง15เนี่ยเขาต้องพูดอย่างนี้ 1 o'clock 15
What?
ไม่น่าใช่
What? 1,
1:15 o'clock
ไม่น่าใช่อะ
15. No?
ไม่ใช่ โอเค 1 o'clock 15 o'clock
พี่ไปเล่นที่ลานจอดรถนะครับ
ได้เลยครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะโน้ไม่ได้ครับฝรั่งก็
ครับ
o'clock ก็แปลว่าโมงไงบ่ายโมง15 1 o'clock 15
อ่า
Oh, we will use o'clock when it is 1 o'clock. ถ้วนอย่างเนี้ยนะฮะ 1 o'clock.
อ๋อ
Okay, yeah.
one อ๋อ 1 o'clock
บ่ายโมง is 1 o'clock. 1 o'clock.
1 o'clock หรือ
Yes.
1 o'clock
Yeah, 1 o'clock นะฮะ
อ๋อ 1 o'clock I know you 1 o'clock คืออยากได้นาฬิกาอันหนึ่ง
Yeah. No, 1 o'clock.
อ๋อแต่พูดเร็วๆอ๋อ
We can say as 1 o'clock. Yeah, 1
อ๋อไม่ใช่
1 o'clock
o'clock.
อ๋อ
Yeah.
เดี๋ยวก่อนนะ
one o'clock
ดังนั้นถ้าถ้วนอย่างนี้ครับบ่ายโมงนะครับก็คือ 1 o'clock
หรือถ้าพูดเร็วๆก็คือ 1 o'clock
1 o'clock, yes.
โอเค
อ่า
Okay, let's test you guys. Let's see if you understand.
อ่า
Here we go.
ครับ ครับ
เข้าใจหรือยังครับนี่ Ah, what time is it now?
อ่าผมรู้การพูดถึงนาฬิกาเนี่ยนะ ก็คือนาฬิกาชั่วโมงชี้ที่เท่าไหร่
หนึ่ง
นาทีที่เท่าไหร่
15
ก็พูดไปเลย ไม่ต้องมี o'clock ถ้าไม่ถ้วน
ไม่ต้อง อ่า
1
1:15.
1:15
Oh,
1:15.
1:15.
โอเค
1:15
Yes,
1:15.
แล้วถ้าเป็นตอนตี
yes.
2อะครับ
อ่า
Oh, we will call it 2 in the morning.
อ้าวไม่ใช่
Yes.
มันยังมืดอยู่เลยต้อง two at night ดิ
ใช่ 2 o'clock at night.
2 o'clock at night สิ
Oh, but the day starts at 12 a.m.
อ๋อ
12 a.m. เที่ยงคืนนะครับ It starts a new day.
อื ม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
And so it's 1 in the morning ตีหนึ่งตีสอง 2 in the morning ตีสาม 3 in the morning.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Yes, okay.
แล้วถ้าเป็นตอนบ่าย 2ล่ะคะ
That's 2 p.m.
ดีจังเลยดีจังเลยชอบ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 
เนี่ย
PM อ่ะ
นี่ เขาไม่ได้หมายถึงเนี่ยบอยแบนด์เกาหลี 2 p.m. โอ้ย
อ่ะ
คิดหน่อยสิ He doesn't mean the Korean boy band called 2 p.m.
อ้าว
He means the time บ่าย2 2 p.m. หรือ 2 in the afternoon
อ๋อ
อ่า
อย่าง นี้
Oh, there's a
ถ้าเกิดตี 2ก็ต้อง
2 a.m. แน่นอน
2 a.m.
อ๋อ
2 a.m. 2 a.m.
แหมว่าเมื่อกี้
2 a.m.
กรี๊ด แหไปตั้งนานแล้วค่ะคุณ
อ่ะอะไร
โอ้ยก็กรี๊ดอยู่เหมือนกันแหละค่ะคุณ
อ๋อเพลินเป็นแฟนคลับ
แหมว่าแต่เรา
2 a.m. ค่ะนะครับ
นะฮะ
Why are you screaming?
Oh, because there's another boy band named 2 a.m.
Oh, okay.
Ah, so
2 a.m.
2 a.m. or
and 2 p.m.
2 p.m. So 2 p.m. is in the afternoon, 2 a.m. is in the morning.
อ๋อ
Anyway, what time is it?
อ๋อ กี่โมงแล้วใช่ไหมครับ It's time for you to get a watch <laughs> พี่ควรจะมีนาฬิกาข้อมือหรือท้ายดี Get a clock
Ah, <laughs> yeah, buy a clock.
ใช่ครับ
Yeah.
Oh, you know,
They have many clocks for you to choose from.
เมนนี้
oh
Yes.
ลืมไปอ่ะ
It's a clock clock here and clock clock.
มือถือก็มีนาฬิกา
เอาละครับในเทปนี้นะครับคำว่า clock นะฮะให้เกียรติตัว L ด้วยนะครับ clock ก็จะแปลว่านาฬิกาติดผนัง แต่ถ้า watch คือนาฬิกาข้อมือนะครับ ส่วนคำว่า cock เนี่ยถ้าไม่ใส่ตัว L เนี่ยก็จะแปลว่าไก่ตัวผู้นะครับผมดังนั้นออกเสียงให้ถูกต้องด้วยคำต่อไปก็คือ o'clock นะฮะแต่ถ้าพูดกันเร็วๆก็จะเป็น a clock นะฮะซึ่งอาจจะเหมือนกับนาฬิกาติดผนัง 1 อันเนี่ยนะครับ อย่างเช่น one o'clock นะฮะ one o'clock ก็คือ 1 โมงหรือว่าบ่ายโมงหรือว่าตีหนึ่งนะฮะถ้วนๆ เพราะคำว่า o'clock เนี่ยมาจากคำว่า o ที่แปลว่านาฬิกาได้วาดตัว o บนนาฬิกาไปแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเราจะต้องใช้ o'clock เป็นถ้วนเท่านั้น แต่ชาวไทยนึกว่า o'clock แปลว่าโมงไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเป็นบ่ายโมง15 ก็ 1:15 บ่ายโมงครึ่งก็ 1:30 นั่นเองครับสำหรับฝรั่งแล้วนะครับ หลังจาก midnight midnight คือเที่ยงคืน midday คือเที่ยงวันนะครับ หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยนะครับ ฝรั่งเขาจะเรียกว่าตอนเช้า ดังนั้นครับตีสองก็ต้องเป็น 2 o'clock in the morning จะเป็น 2 a.m. ก็ได้หรือ 2 o'clock in the morning แต่หลายๆ คนก็จะใช้ in the morning มากกว่านะครับ ชาวไทยไปบอก 2 o'clock at night อันนั้นก็ผิดสิครับ ไม่มีในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะต้องใช้ 2 p.m. หรือว่า 2 o'clock in the afternoon นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีอย่างเช่นช่วงเย็นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็น 5 โมงเย็นก็คือ 5 o'clock in the evening 5:30 in the evening เนี่ยนะครับ แต่อันที่มีปัญหาสุดท้ายนะครับก็คือคำว่าทุ่มนั่นเองครับชาวไทยนะครับจะนัดกันที่ผับตอน3ทุ่มไปบอกฝรั่ง see you at the pub at 3 o'clock ฝรั่งก็ไปตั้งแต่บ่าย3หรือไปตี3เลยสิครับ ที่จริง3ทุ่มจะเป็น 9 o'clock และจะใช้ PM ก็ได้ หรือจะใช้ at night ก็ดีนั่นเองครับ เพราะ at night ก็คือมืดไปแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าลืมครับ in the morning ก็คือตีหรือเช้า in the afternoon คือบ่าย in the evening คือเย็น และ at night ก็คือมืดไปแล้วส่วนมากจะใช้แทนคำว่าทุ่มก็ได้ แต่ถ้างงๆอยู่ก็ใช้ AM PM กันแล้วกันครับ